สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ javathailand.com นะครับอ่ะวิดีโอนี้นะครับผมก็จะอธิบายนะครับ วิธีการ edit นะครับ edit พนักงานก็สูตรเดิมนะครับ จากที่เราทำมา สอง ฟอร์มละ ฟอร์มนี้ก็จะต่างไปแค่นิดเดียวคือดึงค่าลงจุดนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆ edit เราก็จะมาสร้างนะครับ method ในการจัดการ ผมเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะมันเป็น JavaScript ฟังก์ชันนะครับ ใส่ชื่อไปก่อน <laughs> ชื่ออะไรนะครับ edit employee ก๊อปมาเลย ผมจะได้ไม่พลาดนะครับ อ่ะ ไอ ดี ก็ไปดึงข้อมูลมาก่อน อันดับแรก ไปที่ config ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปที่ site slash edit employee ส่ง ไอ ดี ไป data type ที่ต้องการก็คือ JSON นะครับ อ่า ให้มันมาเป็น JSON แล้วก็เมื่อมัน success ก็คือหมายถึงว่า อ่า success นี่คือเมื่อข้อมูลมันกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำค่าต่างไปวาง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ต่อก่อนนะครับ มาที่ controller เราจัดไปหนึ่ง method action edit employee รับ ไอ ดี เข้ามา employee เท่ากับ ไฟล์นะครับ อ่า ไฟล์ by pk แล้วก็ echo เลย c json colon encode employee เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ บรรทัดนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งเผื่อมีคนยังพิมพ์ตามผมอยู่นะ <laughs> เผื่อบอกว่าผมพิมพ์เร็ว ระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์หนังสือผมอีก พิมพ์พิมพ์กันไปนะครับ มีพัดลมพัดนิดนึงนะครับ ผมอยู่ห้องพัดลมนะครับ กระดาษหมดแล้วเติมกระดาษครับ อ่า เราก็ว่างๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเล่นๆของผม อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำ ก็อัดวิดีโอเล่นไป ปริ้นหนังสือเล่นไปเรื่อยนะครับ สต็อกไว้ ปริ้นเองนะครับ หนังสือเราทุกเล่มนี่นะครับ ปริ้นเองด้วยมือเลย เขียนเอง ปริ้นเอง เข้าเล่มเอง ขายเองด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากเขียนโค้ดเสร็จตรงนี้ มาที่หน้านี้ต่อนะครับ เราจะเริ่มวางค่าต่างๆลง เริ่มตั้งแต่ช่องนี้ ชื่อ F name input name เท่ากับ f name ให้วานเท่า data dot f name l name วาง l name ลงไป ผมมาจัดการพวก text box ก่อนนะครับ มันง่ายดี tail ไม่ใช่ tail ตัว radio เดี๋ยวมาเก็บทีหลังนะครับ มันยากหน่อย email username ชื่อ user นะครับชื่อ user เฉยๆอ่ะ เรียบร้อย ไอ้ password นี้ไม่ทำนะครับ ไม่แก้ ไม่ให้แก้เลย ต้องให้เจ้าของเขาแก้เองนะครับ สุดท้ายช่อง radio เราก็ต้องดูอีกแล้วว่าถ้า data gender เท่ากับ f อ่าเขามี email เนาะ ทีนี้นะครับ เราก็จะดูก่อน ถ้ามันเป็น f นะครับ input name เท่ากับ gender คือมันมีชื่อเดียวกันนะสิ ต่างกันที่ value gender value เป็น m ที่ value เท่ากับ m ให้มัน เช็คเกตเดี๋ยวผมทดสอบก่อน ทดสอบก่อนนะครับ ไม่แน่ใจ ไม่ไม่ค่อยชัวร์คำสั่ง refresh นะครับ เพราะว่ามีการแก้ JavaScript ต้อง refresh อ่า กด กด ไม่มาเลยนะครับ สาจริงๆ อืม เช็คเกตเช็คเกตผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมงมแป๊บเดียว ลองดูนะครับ เวลาที่ติดปัญหาเงี้ยจำไม่ได้จะงมยังไงนะครับ ก็ไม่เช็ค อ่ะเช็คให้อยู่นะครับ เช็คให้ละทำไมผมกดคนนี้มันถึงเช็ค ถ้าเป็น F ถ้าเป็น F ก็ อ๋อ ผมผิดอัน M โอเค ทีนี้ก็ copy ไป กรณีที่เลือกผู้หญิงนะครับ เรียบร้อย refresh เดี๋ยวค่อยไปดูโค้ดนะครับ ขอแป๊บหนึ่งร้อยเลือกเพศได้อย่างถูกต้อง ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพิมพ์หนังสืออีก ตอนนี้ปริ้นเล่ม เอ่อ Ajax นะครับ หนังสือ Ajax ปริ้นอยู่ เล่มนี้นะครับ ใครยังไม่มีก็นะครับหาซื้อได้ที่ javathailand.com นะครับ หนังสือชื่อว่า Ajax Programming ว่าด้วยเรื่อง Ajax ทั้งเล่มเลย แล้วก็มีเวิร์กช็อปตบท้ายด้วย ดูโค้ดต่อ สุดท้ายนะครับ ก็ return false เพื่อไม่ให้มันกระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่ให้เพจมันเลื่อน ล็อกเพจไว้ อันนี้ก็คือวิธีการเตรียมที่จะแก้ไขนะครับ เตรียมก็คือเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปถัดไปเนี่ย ผมจะพาส่งค่าตรงนี้ไป แล้วก็แก้ไขที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะค่อยๆไปทีละ step แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ เราจะได้ไปทำ transaction หลักนะตอนนี้เราก็อยู่ที่การจัดการระบบ config ก่อน นี่คือพวกการตั้งค่านะครับ ก็ถ้าไม่ทันยังไงก็ stop capture แล้วก็ทำตามไปนะครับ ผมจะหยุดวิดีโอผมแล้วเดี๋ยวไฟมันใหญ่นะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามคลิปต่างๆของผมมาโดยตลอด หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ บนเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบนะ ต้องการเพื่อนร่วมเส้นทางหน่อยนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ